สบายดี สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel เด้อ มื้อนี้กะน้องตุ๊กกะอยู่บ้านคือเก่า <laughs> พี่พี เอฟ ซี อย่าพาเบื่อน้องตุ๊กเด้อมื้อเดือก็น้องตุ๊กกะอยู่บ้านอยู่บ้านเนาะทุกคนเนาะอ่าน้องตุ๊กอยู่บ้านน้องตุ๊กกะช่วยพ่อช่วยแม่ตากหมากเกานั่นเองเนาะทุกคนเนาะเต็มเดินบ้านเลยมื้อเช้าก็ขน หมากเกาซอยพ่อประมาณตูนหนึงนี่แหละ <laughs> นิดเดียวเนาะบ่เยอะ ประมาณยี่สิบห้าเปา <laughs> ประมาณยี่สิบห้าเปาเนาะแล้วก็ น้องตุ๊กก็ตากเดี๋ยวนี้ก็ตากแล้วก็ค่อยๆคนมันเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้ก็น่ะ เออ หนักอันนี้คือ ยังดิบอันนี้
อ๋อ ฮู้
หลวงอันนั้น นี่กันเอาไปอันนี้
เยอะไหม เนี่ยทุกคนอันนี้คือมะเกา มันไหลมันไหล ยับลงหนึ่ง
ไอ้ไม่ได้บ่
อันนี้คือเบียร์ของน้องตุ๊กในมื้อนี้เนาะทุกคน น้องตุ๊กต้องตากแล้วก็คนคนคนตากแล้วคนให้มันแห้งแล้วน้องตุ๊กก็สิเอาไปขายเนาะนี่พอไปซื้อมาทุกคน มากเก่า
นี่อันนี้ก็หายหายเห็นเนาะเมื่อกี้เนาะทุกเนาะ มันรอเฮียงแล้ว
สิมาเว้าฟัง หมากเกานี่เป็นหมาก เป็นหมากไม้ที่ เอาไปผลิตน้ำมันไบโอดีเซลเนาะหรือว่าน้ำมันกระทรวงหรือว่าแอดซังประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิมาให้เบิ่ง ตากตั้งแต่เช้ามา ติ้ว นี่ไงเรา ตากทั้งวันเลยจ้าถ้าฝนตกมานี่ก็คือ เฮ้เลยเนาะทุกคนเนาะ <laughs> คือกูบ่ทันเนาะทุกคนเนาะอู้อยู่อยู่เฮือนน้องตุ๊กมีรถวิโก้เลยได้ รถวิโก้คอยาวเนาะนั่นเนาะ <laughs> นี่แล้วน้องตุ๊กก็ต้องตากแล้วก็คนมันเนาะทุกคน แบบกลับมันถึงมันมันแห้งแล้วเราก็สิเอาไปเอาสิไปขายเนาะอ่ามักเก่าเดี๋ยวน้องตุ๊กขึ้นหูเพื่อเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ อ่าขึ้นหูเพื่อเบิ่งแบบ อ่าตอนที่มันเป็นอันหน่วยหั้นนะมันเป็นแนวเดิมเนาะอันนี้ส่วนอันนี้คือที่มัน ที่เขาเจ้าแกะมาเรียบร้อยเนาะเนาะอันนี้คือพอของน้องตุ๊กไปซื้อนำเขาเจ้ามาแล้วเขาก็มาตากแล้วเขาก็เอาไปขายต่อเออผู้ที่เก็บซื้อแล้วก็ขายออกต่างประเทศอีกทีนึงเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็ น้องตุ๊กก็นั่งตากไปนี่ก็ เก็บซื้อมาหลายๆมื้อเติบแล้วเนาะทุกคนเนาะอืมหลายๆมื้อละ น้องตุ๊กก็ต้องตากมันแห้งแล้วก็มาสั่ง อ่าราคาก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะทุกคนเพราะว่าเราได้กำไรนิดเดียว เราซื้อแพงมาขายถูกอืมประมาณนั้นเนาะทุกคนเพราะเราเราได้ขายต่อเฮือน ขายต่อให้เขาเจ้าอันซื้อขายต่ออีกมันเป็นต่อต่อหลายๆต่อเนาะทุกคนเนาะ มันเป็นหลายๆต่อซื้อต่อแล้วก็ขายต่อล่ะผู้ที่ซื้อนำเฮาต่อเฮาก็ไปขายต่อเองเนาะแล้วจะมีผู้หนึ่งไปส่งออกอีกเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนั้นนะทุกคนแต่ว่าอันนี้น้องตุ๊ก อ่าอัดคลิปวิดีโอมาให้ทุกคนเบิ่งนี่เนาะ อ่ามื้อเช้าน้องตุ๊กกับพ่อขนเป็นเปาเป็นเปานี่แหละ ขนเข้ามาในเรือนเนาะแล้วก็ มาตาก อยู่ทางฝั่งนี่ก็มีเนาะ ตากตากจนเบิดนี่แล้วเราก็สิมาชั่งอีก เมื่อเราตากจนหมดนี่แล้วเนาะทุกคนมันแห้งแล้วเราก็สิเอามาชั่งว่าน้ำหนัก ที่เราซื้อมากับน้ำหนักที่เราจะไปขายหั้นมันลดเลือนกันส่ำใดเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะมีราคาที่แพง แล้วเราก็ไปขายราคาถูกหรือก็ได้ก็ได้นิดนึงก็ได้น้อยนึงแต่ว่าได้บ่หลายเนาะ เป็นรายได้ราคาลื่นน้อยนึงเนาะอืม แต่ว่ายังมันก็ ก็ยังขายก็หนังอยู่ล่ะ <laughs> ประมาณนั้นเนาะ มีอันใดก็เฮ็ดก็เฮ็ดไปเนาะเพราะว่าหมากหมากเกานี่จะเป็นหมากไม้เป็นเอ่อเป็นพืชที่เห่อน้ำมันเห่อน้ำมันไบโอดีเซลเนาะจะเป็น สินค้าเครื่องป่าของดงเครื่องป่าของดงที่ เก็บซื้อเนาะแต่ส่วนหลายเดี๋ยวนี้เขาก็ แต่กี้หั้นเพิ่นเก็บซื้ออยู่อยู่ป่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้หั้นเพิ่น อ่าส่งเสริมให้ปลูกปลูกเอาเนาะปลูกเอาแล้วเราก็มาเก็บขาย อ่าน้องตุ๊กเคยเฮ็ดบทวิจัยเกี่ยวกับอันเครื่องป่าของดงนี่น้องตุ๊กอ่ะก็อาจจะรู้ข้อมูลหลายน้อยนึง หลายน้อยเดียวเด้อทุกคน <laughs> หลายละน้อยเดียว <laughs> อ่ามี พี พี เอฟ ซี ว่าถ่ายรูปมุมสูงให้เบิ่งแด่แต่ว่าอ่า อันถ่ายรูปมุมสูงนี่น้องตุ๊กจะ ผ่านไว้ก่อนเนาะเพราะว่าน้องตุ๊กบ่มีกล้องคืออัดคลิปอัดวิดีโออันเดิมเหมือนน้องตุ๊กได้ซื้อ ได้ได้ซื้ออันโทรศัพท์อัดเนาะโทรศัพท์อัดแล้วก็ อ่าน้องตุ๊กบ่มีกล่องกล่องที่ถ่าย ถ่ายแบบถ่ายคลิปโดยเฉพาะเสิร์ฟแบบถ่ายคลิปโดยเฉพาะแต่ส่วนหลายน้องตุ๊กจะซื้อโทรศัพท์อัดเนาะแล้วก็โดมน้องตุ๊กยังบ่มีแต่ว่าในอนาคตเนาะถ้ามีน้องตุ๊กก็สิมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเห็นภาพมุมสูงนำกันเนาะแต่ว่าจักมื้ออ่าเดี๋ยวถ้าว่าฟ้าแดดมื้อนี้มื้ออื่นเนาะทางแห้งน้องตุ๊กสิพาทุกคนไปเที่ยว แต่ว่าจะเที่ยวอยู่แถวแถวเมืองนี่แหละเพราะว่าออกนอกเมืองยังบ่ได้เนาะถ้าออกนอกเมืองก็ต้องได้ซื้อ เบอร์ของทางบ้านเนาะทุกคนก็เลยอยู่บ้าน <laughs> ช่วงนี้ก็อยู่บ้านน้ำหนักขึ้นพรวดเอาพรวดเอาพยายามที่บ่กินหลายแล้วแต่มันก็ยัง แต่มันก็ยังรู้สึกแบบว่าอยู่เฉยๆน้ำหนักก็ขึ้นหั้นแหละทุกคน อย่าพาเบื่อกันเด้อบ่ได้ออกบ่ได้ออกไปทางเดินเนาะก็เลยได้อยู่แต่บ้าน กะ ตากมะเกาหือพอแหละพอไปซื้อมาก็ค่อนข้างที่จะแพงคือราคากิโลหนึ่ง สี่พัน กีบเนาะทุกคนเนาะ สี่พัน กีบถ้าเอามาขายกำไรประมาณพันหนึ่งนี่แหละ พันหนึ่งหรือหาห้อยหาห้อย อืมประมาณสามบาทเนาะได้กำไรโลนึงสามบาทประมาณนั้น ประมาณนั้นเนาะ อ่ะถ้าทุกคนอันเคยเบิ่ง ถ้า เอฟ ซี อ่าถ้า เอฟ ซี อันเคยเห็นคลิปของน้องตุ๊กค่ะเนาะ อันที่น้องตุ๊กพาไปเบิ่งอันดอกมักเกาอันนี้คือมากของมันเนาะทุกคน อันดอกขาวๆแถวอันแคมหนองของน้องตุ๊กหันตอนตอนเกิดสีดำนาช่วงช่วงไถนาหั่นนะ มันจะมีดอกไม้อันเนี้ยช่วงเดือนสามจะมีดอกอันนี้เต็มแถวอัน แคมทางเนาะอยู่อันกลางป่า กลางกลางป่ากลางไร่หั้นนะทุกคน ก็จะมีมานี่แหละเดี๋ยวสิลงไปปีนมันก่อนเนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กขอลงไปฝุ่นก่อนเด้อ แต่ก่อนที่ท้ายให้เบิ่งเนาะว่าน้องตุ๊กเฮ็ดแนวเด้อ ทุกคนกูหมดแล้วเนาะ กูหมดแล้วจ้า นี่แกนมันก็เป็นแบบนี้เนาะนี่ ตากของมันแห้งๆเลยจ้า เราจึงเอาไปขาย เจ้าฮักมาเอาเนาะ <laughs> เจ้าฮักมาเอาอยู่เฮือน คือมันแห้งเนาะนี่เนาะ อืม อันนี้แหละคือมะเกาที่เขาไปผลิตอันน้ำมันนั่น ไบโอดีเซลอะไรเนาะทุกคนน้ำมันกระทรวงหรือแอสซัง คือว่าสาม สามสามหมื่นเออ สามหมื่นลิตรเด้อจะมีอยู่ห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นแหละ <laughs> ตามตามที่เบิ่งอ่ะเนื้อข้อมูลหรือว่าข่าวเนาะทุกคนเนาะ ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กสิลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปบ๊ายบาย